อาจารย์ถ้าเกิดดูครั้งนี้เนี่ยคงไม่ถามแล้วว่าประชาชนได้อะไรจากการปรับครม.ในครั้งนี้นะแต่ว่าถ้าดูโผดูผังที่ออกมาอาจารย์มองว่าโผเนี่ยทำที่จันทร์ส่องหล้าหรือไทยคู่ฟ้ากันแน่คะ
ครับ คือถ้าดูนะครับถ้าดูภาพรวมก่อนนะคือถ้าดูภาพรวมครม.เนี่ย นะผมคิดว่าคือการปรับครม.มันทำได้เพื่อที่จะปลุกนะครับกระแสคะแนนนิยมแต่ภาพที่ออกมาแน่นอนเราเริ่มที่จะเห็นว่าบางครั้งคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มีอำนาจเต็มนะครับในการที่จะปรับครม.อำนาจจริงๆก็คืออยู่ที่นายกอยู่ที่นะครับทำเนียบจันทร์ส่องหล้ามากกว่าในผมประการต่อมานะครับคือถ้าดูแล้วนะบุคลากรที่โดนปรับเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าดูจากชื่อดูจากนะครับ
ค่ะ
บทบาททั้งหมดเนี่ยสังคมจะเข้าใจผิดได้ว่าเป็นรัฐบาลประยุทธ์3 นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ปรับเข้ามาใหม่หรือเป็นคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเดิมนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับก็เคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น
อืม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้สะท้อนกลับไปว่านะครับการตั้งรัฐบาลชุดนี้นะครับดุลยภาพทางอำนาจถึงแม้ว่าจะอยู่ในมือของเพื่อไทยในฐานะที่ได้เป็นนายกแต่ดุลยภาพทางอำนาจยังอยู่ในปีกรัฐบาลเก่าอยู่ค่อนข้างมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตำแหน่งไหนที่อาจารย์มีความรู้สึกว่าสมเหตุสมผลที่สุดและตำแหน่งไหนที่อาจารย์รู้สึกว่าควรจะตั้งคำถามมากที่สุดค่ะ
อืม
คือสมเหตุสมผลก่อนนะผมคิดว่าผมเห็นด้วยนะครับกับที่นะครับผู้ดำเนินการพูดว่ารัฐบาลจำเป็นจะต้องให้น้ำหนักกับเรื่องธุรกิจกับการเงินการคลังเนี่ยผมเห็นว่าการตั้งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เป็นทางการขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ภารกิจอันนี้มันถูกขับเคลื่อนได้นะครับอย่างเป็นเอกภาพเสียที
ค่ะ
อย่างเป็นระบบเสียทีเพราะเมื่อก่อนท่านนายกนะท่านก็ควบถูกไหมถามว่าควบผิดไหมควบไม่ผิดแต่ภารกิจท่านนายกนะครับเป็นภารกิจอื่นภาพรวมอีกเยอะที่ต้องรับผิดชอบถ้าท่านต้องดูแลคลังด้วยเนี่ยนะครับปัญหามันก็จะนะครับลงที่ท่านคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
สองเราเห็นการตั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังขึ้นมาทั้ง 2-3 ท่าน
ค่ะ
และแต่ละคนเนี่ยนะครับก็เป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนที่อยู่ในนะครับนโยบายนี้โดยตรงซึ่งผมเชื่อว่าเขาก็มีความคาดหวังว่าให้คนที่อยู่ในการขับเคลื่อนนโยบายตั้งแต่ต้นเนี่ยกลับมาเข้ามามีบทบาทเต็มรูปแบบเลยไม่ต้องเป็นนะครับคณะทำงานไม่ต้องเป็นทีมงานแต่มารับผิดชอบเต็มอย่างเช่นนะครับคุณเผ่าภูมิใช่ไหมครับที่โดน
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งขึ้นมาซึ่งอันนี้ผมคิดว่านะครับมันเห็นสัญญาณชัดว่ารัฐบาลมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปโยงกับนะต้นทุนภาพลักษณ์รัฐบาลในเรื่องของนะครับความสามารถในการบริหาร การเงินการคลังก่อนหน้านี้
ค่ะ
บวกกับต้องการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตให้มันรู้สึกว่ายังไงสังคมยังหวังใจได้ว่านโยบายนี้จะถูกขับเคลื่อนแน่ๆและ
อืมค่ะ
ค่ะ
ประการต่อมาเลยนะผมคิดว่าการตั้งแบบนี้มันจะช่วยลด ความขัดแย้งอ่ะคือก่อนหน้านี้นะครับเรารู้สึกว่าทิศทางการบริหารงานทางการเงินการคลังระหว่างท่านนายกกับผู้ว่าการแบงก์ชาติเนี่ยมันเป็นลักษณะคู่ขนานกันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วภาพลักษณ์ออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีกับประเทศชาติกับสังคมเนี่ยในความขัดแย้งเนี่ยท่านนายกจำเป็นจะต้องหาตัวแทนที่เป็นคู่ขัดแย้งแทนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใช่ไหมคือท่านไม่ต้องลงไปขัดแย้งเอง
อืม อืม ที่มาชนแทน
ถึงแม้ว่าถ้าขัดใจมาชนแทนถ้าจะปลดก็ปลดได้โดยที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นคนเสนอเข้ามาในครม.อันนี้คือที่ผมให้น้ำหนักในเชิงบวกนะฮะส่วนที่นะครับที่รู้สึกนะผมคิดว่าสังคมก็คงวิพากษ์วิจารณ์กันมากนั่นก็คือบทบาทของรัฐมนตรีนะครับที่เคยอยู่ในพรรคพลังประชารัฐก่อนหน้านี้เขาไปวิพากษ์วิจารณ์เขาว่าเป็นพวกเผด็จการเป็นพวกรับใช้ทรราชวันเดียวก็ย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่ามันมีคนนะที่เขาทำงานเพื่อพรรคเอาพูดง่ายๆคือคุณหมอชลน่านเนี่ย
คุณหมอชลน่านค่ะ
ทำงานเพื่อพรรคแบกพรรคเอาไว้ถูกโอ้โหสังคมปรามาสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ แต่พอมาถึงจุดนี้ท่านโดนปรับเฉยเลย
อืม
โอเคแล้วมันอาจจะมีปัญหาเรื่องทางการบริหารนะแต่คนที่เสียสละให้พรรค นะครับคนที่นะครับทุ่มเทให้พรรคขนาดนี้และคนที่ถูกมองว่าเป็นยอดขุนพลของพรรคเนี่ยแต่พอทำแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าคนที่มีอำนาจการตัดสินใจเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้มองว่าคุณหมอเป็นยอดขุนพลเขามองคุณหมอเป็นงวงงานเป็นทหารรับจ้างอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือหมดภารกิจแล้วก็ไปให้พ้นทางเขาเสีย
อืม
ค่ะ
อำนาจการต่อรองมันขึ้นอยู่กับคนที่มีอำนาจโดยไม่สนใจว่าคนคนนั้นเคยอยู่ขั้วตรงข้ามมากน้อยแค่ไหนก็ดึงเข้ามา
อืม
แล้วมาในตำแหน่งที่ จำเป็นที่ต้องให้คนที่ทำงานให้พรรคเนี่ยสมควรตอบแทนเขานะครับให้สมเกียรติแต่ตัดเขาแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะตั้งคุณหมอเป็นประธานสภา
อืม
ค่ะ
หรืออาจจะตั้งคุณหมอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต่อไปก็ได้อันนี้ไม่แน่
ค่ะ คือน่าจะต้องดูว่าอาจจะมีอะไรรองรับคุณหมอภายในภายภาคหน้าหรือเปล่า
คือโดยหลักมันต้อง
ค่ะ
โดยหลักแล้วเพื่อให้เป็นเกียรติกับคุณหมอเนี่ยจะต้องให้นะอาจารย์วันนอร์ลาออกพูดตรงๆให้อาจารย์วันนอร์ลาออกเพื่อเปิดทางให้คุณหมอเป็นประธานสภา
อืม อืม
หรืออาจจะต้องให้ตำแหน่งรัฐมนตรีที่สมศักดิ์ศรีและสูงกว่าอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ โอ้แต่นั้นเก้าอี้ของภูมิใจไทยเขานั้นน่าจะยากอยู่เหมือนกันนะคุณหมอแต่ทีนี้ที่
ก็นั่นแหละก็คือก็ไม่เกี่ยวก็คือบทคือถ้าต้องการให้คุณรักษาเกียรติคุณหมอ
ค่ะ อืม
ไม่ทำให้คุณหมอเป็นงวงงานเนี่ยนะไม่ใช่ว่างวงงานมีหน้าที่ไถนาคลาดนา
ค่ะ
ค่ะ
นะพอเวลาเจ้าของนาได้ผลผลิตเอาฟางให้เขาหนึ่งก้อนแล้วจะพาก็
เสร็จหน้าค่าโคถึกประมาณนั้นนะคะอาจารย์
นะแล้วก็พาเขาไปนะโรงเชือดอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
อืม
ค่ะ
คือแน่ๆแหละถ้ามองในเชิงพุทธก็คือเป็นผลกรรมของคุณหมอเพราะคุณหมอก็ทำอะไรไว้กับสังคม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นผลกรรมที่ท่านต้องรับนะฮะ
ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของคุณปราณปรีบ้างค่ะอาจารย์คะยังเป็นผลที่มีการพูดถึงอยู่ถึงตอนนี้จะแว่วๆบอกว่าพร้อมมีคนที่จะมาทำงานแทนอยู่แล้วแหละแต่ว่าภาพที่ออกมามันสวย
ครับ ครับ
มันดีหรือเปล่ากับการที่คุณปราณปรีถูกโยกออกจากรองนายกแล้วก็มีบทบาทในงานด้านเศรษฐกิจด้วยแต่ทีนี้ก็พอต้องหลุดตรงนี้ไปเนี่ยมันจะส่งผลกระเพื่อมอะไรมากมายแค่ไหนคะอาจารย์
ไม่ คือ ครับ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคุณนะครับ เหลือชะตาคุณพงษ์ดีเพราะว่าเรารู้ว่าโดยหลักการการปรับครม.มันทำได้เพื่อที่จะนะครับสร้างคะแนนนิยมสร้างภาพลักษณ์หรือว่ากอบกู้วิกฤตศรัทธา
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานพอโผครม.หรือว่าโปรดเกล้าครม.ออกมาเนี่ย
อืม
อย่างที่ผมบอกชื่อกลายเป็นนะฮะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นเลย
อืม
ค่ะ
สองแล้วคุณปานปีนะอาจารย์ปานปีลาออกทันที
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ
อืม
ค่ะ
หลังจากบทการโปรดเกล้าเนี่ยเป็นของที่ทำเป็นเล่นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทำแบบนี้แสดงว่าท่านก็ต้องนะครับทนแรงนะครับคือเก็บอาการมานานแล้ว
อืม
คือท่านต้องการส่งสัญญาณให้เห็นว่าทำแบบนี้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีประสบการณ์มีความรู้และท่านเข้ามาช่วยเหลือบ้านช่วยเหลือเมือง
อืม
ไม่ได้เข้ามาต่อรองผลประโยชน์ท่านไม่ได้มี กลุ่มมีมุ้งท่านไม่ได้มีนะครับสสมาต่อรองตำแหน่งแห่งที่
ค่ะ
ท่านเจตนาดีกับบ้านกับเมืองแต่เวลาทำแบบเนี้ยนะครับเหมือนกับยังไงไม่ได้บอกกล่าวท่านนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
คือผมมองว่าคือส่วนหนึ่งนะผมเห็นใจท่านนายกเหมือนกันนะเพราะเรารู้ว่าคนที่ตัดสินใจเนี่ยอาจจะไม่ได้ท่านนายกตัดสินใจนะอาจจะเป็นนะครับทำเนียบจันทร์ส่องหล้าเป็นคนตัดสินใจก็คงมองว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกค่ะ
คงจะมองว่าอาจารย์ปานปีคือเด็กในบ้านจันทร์ส่องหล้าจะทำอะไรก็ได้
อืม
นะก็คือแต่ด้านหนึ่งอาจารย์ปานปีเป็นลูกหลานชาวราชครูนะฮะที่มีบทบาททางการเมืองในประเทศนี้มากว่าหลายทศวรรษนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านก็
อืม
ก็คือเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาครับใช่ใช่ครับเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาอ่ะ
มีบทบาทไม่น้อยเหมือนกันนะคะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะโอ้เสียดายเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะอาจารย์มีนัดหมายต่อด้วยนะคะวันนี้ก็สั้นๆกับอาจารย์โอฬารแค่นี้ก่อน
ครับผมครับครับครับยินดีครับครับผมครับ ครับผมครับ